วันนี้จะมาสอนวิธีหาข้อมูลนะคะ ในแคตตาล็อกหลัง Back Office หลังบ้าน ใส่ username password เข้ามาแล้วก็กดไปที่ สาม ขีดมุมบนนะคะ มุมบน สาม ขีด ซ้ายมือบนสุด แล้วก็เลือก Tools เลือกดาวน์โหลด ตรงนี้จะเข้ามาที่หน้าเอกสารของ Healy นะคะ ทั้งหมดเลย ทั้งหมดจะมี ห้า หน้าที่จะให้เราเข้าไปเลือก เราก็เลือกว่าเราจะเอาแบบเฉพาะภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ เอาทั้งทั่วโลกหรือว่าเฉพาะประเทศไทยอะไรเงี้ยค่ะ สามารถเลือกได้ อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ดูอย่างสมมติว่าเราจะดาวน์โหลดเอกสารภาษาไทย สังเกตตรงสีเทาๆอะค่ะ จะมีทั้งไทยทั้งอังกฤษ เราก็เลือกได้เลยเยอะมากเอกสาร มีทั้งตัวโปสเตอร์ ถ้าเราจะไปปริ้นเป็นไวนิลอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างแม็กคินลี่ เอกสารวิธีการใช้ต่างๆ ค่อยๆดูนะคะว่าข้างในเอกสารเยอะมาก เราสามารถดาวน์โหลดแล้วภาพจะสวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ